สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะวันนี้เราจะพามาชมดูหอยนะคะที่บอกว่าตอนแรกก็เป็นไข่แบบนี้ใช่ไหมคะไข่นี่นะคะตอนนี้เขาก็ออกมาเป็นหอยขมนะคะในบ่อนี้จะเป็น หอยโข่ง หอยจุ๊บนะคะหรือว่าหอยเล็กๆนะคะอันนี้จะเป็นหอยนะคะที่เห็นนี่นะคะเต็มไปหมดเลยนะคะ นี่นะคะให้ดูนะคะมีปลาตัวเล็กจะเป็นบ่อเล็กๆนะคะเราก็จะเอา พวก กล้วยต้นกล้วย เอามาใส่นะคะที่แห้งๆนะคะเป็นแบบว่าธรรมชาติ น้ำนะคะ หอยก็ขึ้นแบบตามธรรมชาตินะคะวันนี้เราก็ มาชมหอยในนี้จะเป็นหอยตัวเล็กๆอยู่ในนี้เต็มเลยนะคะมีทั้งปลา มีทั้งหอยนะคะมีทั้งปลา อันนี้ในนี้จะมีปลาหมอนะคะบางทีก็หอยนะขึ้นมาอยู่บนใบไม้เนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยนะคะ นี่นะคะหอยนะคะ อยู่บนใบไม้เลยค่ะนี่คือหอยนะคะพอว่า เขาออกมาแล้วนะคะเขาก็จะโต เป็นหอยพวกนี้นะคะ นี่นะคะที่แบบว่าเพื่อนๆที่เอามาทำกันต่างจังหวัดนะคะ ที่ทานกันนะคะนี่เราก็เหมือนกับว่าเป็นหอยตามธรรมชาตินะคะ ตามธรรมชาติเลยนะคะนี่ซูมไม่เห็นใกล้ๆเลยนะคะ นี่ค่ะคือธรรมชาติของเรานะดูแบบนี้เราก็สบายดูหอยขึ้นบนต้น ผักตบชวาเลยจ้านี่นะคะ นี่เห็นไหมคะเขาขึ้นแบบสีจะสวยนะสีขาวแล้วก็สีเราเคยถ่ายทำไปหนนึงแล้วนะคะตอนนั้นหอยยังไม่เต็มบ่อนะคะยังเล็กๆตอนนี้หอยก็ มาเต็มบ่อแล้วนะคะบางครั้งแสงไม่พอก็ขออภัยด้วยนะคะ นี่นะคะเอาซูมใกล้ๆดูใกล้ๆไปเลยนะ ถ่ายทำธรรมชาติของในบ้านนะคะ นี่นะคะอันนี้ก็จะเห็นไหมคะ มันก็จะเป็นหลุมนะคะเป็นรูๆนี่มันจะมีปลาไหลด้วยนะ ปลาไหลจะอยู่ในนี้แหละเขายังไม่ค่อยออกมา มีหลายตัวเหมือนกันนะคะเลี้ยง ไม่ได้เอามาทานหรอกนะคะเลี้ยงไว้ดูเล่นเป็นธรรมชาติในบ้านนะคะเวลาเราเครียดหรือว่ากลับจากทำงานก็มาดูนะคะ ดูต้นหญ้าใบไม้เราไม่ ได้ไปต่างจังหวัดเราก็ทำบ้านเราก็ให้เหมือนต่างจังหวัดมีบรรยากาศดีๆนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะตรงนู้นก็มีอีกนะคะเดี๋ยวเราไปถ่ายหอยนะคะมันจะเป็นหอยเล็กๆอยู่ในน้ำเลยนะคะ นี่กำลังตัวเล็กนะตัวเล็กนี่กำลังโตนะคะ เดี๋ยวพอเขาก็ขึ้นอยู่บนใบไม้นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะตรงนี้เลยอันนั้นตัวใหญ่ นี่นะหอยนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมกำลัง นั่นอยู่เลยจ้ะ เขาอยู่ในนั้นเลยค่ะเห็นไหมเขาจะออกมาแล้วค่ะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ ก็เหมือนกับเราเลี้ยงเขาอยู่ในนี้แหละ เลี้ยงหอยอยู่ในนี้แหละนะคะอันน่ะไปแล้วไปแล้วเขาจะถ่ายรูปไปเลยนะเจ้าหอยเอาออกมาแล้วจ้าออกมาแล้วจ้า นี่ค่ะออกมาแล้วมาแล้วอาจจะชมนะคะ เพื่อความเพลิดเพลินนะคะ เดี๋ยวเข้าไปแล้วนะคะเขาจะมีอรอใบไม้นะคะ โอ้นี่นะคะ ก็มาชมใบหูเสือเราตอนนี้ตอนแรกใบหูเสือไม่งามนะคะ เราใช้น้ำหมัก นะคะใส่ต้นใบหูเสือนี่นะคะเขาก็โตขึ้นเดี๋ยวเราจะกิน ทานใบหูเสือเป็นยาคือว่าระคายคอนะคะเราก็จะเด็ดใบตรงนี้หรือใบใหญ่ๆนี่สักหนึ่งใบนะคะแล้วก็เราจะเอามาทานนะคะเพราะว่าถ้าคอเรา ระคายคอหรือว่าจะมีเสมหะนะคะเราก็ทานเนี่ยน้ำส้มทานใบหูเสือนะคะเลี้ยงไว้เป็นสมุนไพรนะคะเวลาเป็นหวัดเป็นอะไรก็ทานนะคะจะไม่กินยา กินยา ธรรมดานะคะเพราะมันกินเยอะๆมันก็ทำให้ ข้างในเราเนี่ยนะสะสมนะคะเราก็กินใบไม้ก็บำรุงร่างกายเราไปด้วยใบไม้นี่นะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวจะเด็ดใบนี้ก็เราหาใบนะคะใบสวยๆเอาใบนี้ดีกว่านะนี่จะเด็ดใบนี้นะคะ ใบนี้นะคะ อันนี้ใบมัน หนึ่งใบเนี่ยหนึ่งใบนะคะเราก็จะเอาไปล้างให้เกลี้ยงนะคะแต่ของเราทานได้ไม่ เราไม่ได้ใส่เราใส่ปุ๋ยหมักน้ำหมักที่เราทำเอาไว้นะนี่ค่ะถังเบ้อเร่อเลยนะคะแต่เราจะไม่เปิดนะคะเห็นไหมคะ ถังน้ำหมักของเรานี่นะคะนี่นะคะเราใช้มาลดต้นไม้นะคะแต่ว่าเราจะไม่เปิดตรงนี้นะคะ ไม่เปิดนะคะอันนี้เราก็มาชมหอยตลอดเลยนะคะแล้วก็ใช้อันนี้ผักคะน้านะคะก็โตขึ้นแล้วเคยให้ดูตรงนั้นยังเล็กๆนะคะเดี๋ยวเราก็จะโตอีกนิดนึงเราก็จะเด็ดเขาแล้วนะคะผักคะน้านะคะเราก็ใช้น้ำปุ๋ยนะคะน้ำหมักนะคะที่ทำไปนะคะเขาก็เจริญงอกงามดีจ้ะเจริญงอกงามนะคะให้ชมไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะแต่ละต้นก็ เอามาทานนะคะเดี๋ยวจะเด็ดมาผัดแล้วนะให้เขาโตนิดนึงก่อนนะคะ นี่ค่ะแล้วเราก็จะพรวนดินก็ใส่ใหม่ใส่เมล็ดใหม่นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะก็มาดูตรงนี้ดีกว่านะคะอันนี้กำลังปลูกใหม่นะคะ นี่นะคะปลูกในถางนี่เลยจ้ะ อยู่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะเรามาดูหอย นี่อีกนะคะทางแล้วมันจะมีตรงสองฝั่งเลยนะคะตรงนี้ก็มีอีกนะคะ มี นี่นะคะ นี่นะคะกำลังออกมาอีกนะคะ ชมปลาซิวเล็กๆนะคะจะเยอะมากนะ ดูเพื่อความเพลิดเพลินนะคะ เห็นอะไรเราก็ดูเพื่อความเนี่ยหอยเล็กๆเลยนะคะขึ้นนะคะเดี๋ยวเขาจะโตแล้วนะคะ โตแล้วนะคะ นี่ นะคะ เพื่อความเพลิดเพลินนะคะ เพลิดเพลินเลยจ้าดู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 นะคะ มีหอยมีปลา มีหมดเลยนะคะตอนนี้ปลาตัวใหญ่นะคะเป็นปลาหมอนะคะ เป็นปลาหมอนี่ แบบมีหอยนะคะนี่ก็เลี้ยงหอยเลอะออกมาแล้วนะคะจะอยู่รวมกันนะหอยปลาก็จะอยู่รวมกันนะคะ อยู่รวมกันนะคะ น่ะตัวนั้นก็ออกมาแล้วนะคะเขาจะน่ะวิธีการออกเขาจะออกจากโพรงมาก่อนนะ จะดูเพื่อความเพลิดเพลินนะคะ เพื่อความเพลิดเพลินนะคะเอามาแล้วนะคะถ่ายทำ เอาอาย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 มาเข้าไปแล้วอายเลย อายอะไรนักหนานะจ๊ะ นู่นนู่นนู่นเข้าไปอยู่ในโพรงแล้วจ้า ตัวเล็กอ่ะปลาตัวเล็กก็ ว่ายไปมาค่ะให้ดูนะคะแล้วใครเครียดก็เข้ามาดูเลยจ้ะ มัน นี่นะคะตัวนี้ตัวใหญ่หน่อยมันมีเยอะค่ะ มีเยอะมาก มันจะหลบอยู่ข้างใต้น้ำนะคะ นี่ค่ะ หลบอยู่ใต้น้ำเนี่ยไอ้ตัวนี้เนี่ยค่ะเดี๋ยว ดูพฤติกรรมของหอยดีกว่านะจ๊ะ หอยกับปลาเนี่ยค่ะเขาจะออกมากินผักนะคะผักตบเนี่ยแหละนะ หอยกัดหมดเลยนะคะเป็นอาหารของเขาเนี่ยปลาเห็นไหมคะงูมันเขากำลังกัดกินผักตบชวาอยู่ ค่ะนี่นะคะ นี่ เห็นไหมคะ ดูเพื่อความเพลิดเพลินนะคะ เดี๋ยวว่าแล้วนะคะเขาจะมีทั้งปลาเอาออกเลยนะคะตัวนี้ออกแล้วจ้าออกแล้วออกแล้ว นะคะด้วยความเพลิดเพลินอ๋อนี่เลยนะคะ เห็นหอยนะคะ ตามธรรมชาติเอาขึ้นเลย เขาออกมาหาอาหารนะคะ มาหายใจหายใจเลยจ้า ร้องเพลงไปด้วยนะคะ นี่ค่ะ ของเรานะคะหอยนะคะอันนี้คือหอยนะคะ หอยนะคะ ดูชมไปนะคะด้วยความเพลิดเพลินนะคะหอยตามธรรมชาตินะคะเป็นบ่อเขาเกิดขึ้นเองนะคะ เกิดขึ้นเองตัวนี้ก็จะหลบอยู่นะคะ เนี่ยตัวนี้กำลังคลานออกมา เพลิดเพลินจ้า ค่ะ น้าส้มขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ด้วยการนะคะ ดูธรรมชาติที่เกิดขึ้นนะคะในบ้านนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ได้เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ เพื่อความเพลิดเพลินนะคะ เพื่อความเพลิดเพลินนะคะ แล้วก็ขอจบ นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปนี้นะคะก็มีแต่สิ่งดีๆมีความสุขนะคะในชีวิตนะคะ เดินทางไปไหนนะคะก็ขอให้ปลอดภัยในชีวิต มีชีวิตนะคะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ นี่นะคะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ